20 20ครับ20 บาทครับ
พอดีมีรถจอดขวางนะครับขออภัยนะครับ
20 บาทครับ
ไอ้เหี้ยมันเดี๋ยวเลย
โอ้แฮง
ต้องดูดาว เโยมมา แล้วก็แต่งการน้ำดื่มน้ำเจตนาคือมาแรมได้4 วัน แก่พระนางคำนางเจ้าแม่เป็นเจ้าก่อนหรือเอายังเสียงกันเล่าจนฟัง แต่งของหลวงอันมีต่อผันไปพุทธเอาเงาขัวป่าน้ำมันแด
แก้ววัดวาอารามนะครับศรัทธาญาติโยมก็ชั่วคราว เพื่อศรัทธาญาติโยมได้หูได้ทราบกันนะครับ
ง แต่กันว่าต้องกำหลงจากและมันเรือมันมือเสือวันนี้มันติ่งไก่แต่ติ่งนกมันหัวเต่าโน
ก่อนศรัทธาญาติโยมจะปล่อยโคมลอยนะครับก็ขอ เรียนเชิญนะครับศรัทธาญาติโยมมาปล่อยหน้าพระวิหารนะครับ เพราะว่าด้านหน้าพระวิหารของเราก็กว้างนะครับเนาะ
มันติ่งจ้างมากเหลือหลายทั้งมันลายและมันไก่แม่ก็ได้แล้ว
สบาย ปล่อยหน้าพระวิหารตรงนี้นะ เพราะว่า จากนอกทางมุมนะครับเดี๋ยวไปติดนี่นะครับ การปล่อยไฟนะครับก็ นะครับก็ขอเรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามา เดินเข้ามาตรงแก้ววัดวาอารามนะครับวัดชัยมงคลของเรา จะสักการะบูชานะครับเจ้าชุดเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่ผู้ถือ เจ้าแม่กวนอิมนะครับเนาะสักการะบูชากันได้นะครับ หรือว่าจะสักการะบูชาตุงประจำปีเกิดหรือ ตั้งทำบุญตักบาตรนะครับประจำปีเกิดของศรัทธาญาติโยมได้เต็นสีผ้าขาวข้างพระวิหารของเราด้านทางวัดชัยมงคลนะครับก็ขอเรียนเชิญครับบูชา ชุดเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องจากบูชาโคมลอยโคมลอยเป็นไฟทางวัดชัยมงคลของเราก็จะได้ศรัทธาญาติโยมเนอะโอ้ดีละพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงก็มาเนาะ มาดีละโชคดีมีชัยนะรุ่งเรืองรุ่งเรืองในหน้าที่ การงานนะครับเพื่อน เราก็ขอบอกศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องนะครับวัน ปล่อยโคมลอยนะครับเนื่องมาปล่อยหน้าพระวิหารของเราเนอะ เพราะว่ามันจะกว้างขวางนะครับหน้าพระวิหารของเรามันจะกว้าง เพื่อให้ศรัทธาญาติโยม จะปล่อยสะดวกสบายขึ้น หรือว่าศรัทธาญาติโยมไปปล่อยตามช่องตามมุมนะครับตามเต็นนะครับเดี๋ยวไปติดนู่นติดนี่นะครับเดี๋ยวก็ทำให้ศรัทธาญาติโยมจะได้ มีบุญหรือว่าจะได้สร้างบุญสร้างกุศลมาได้สักการะบูชานะครับพระเกศแก้วจุฬามณีในชาว พุทธศาสนาของเรานะครับก็ขอเรียนเชิญครับศรัทธาญาติโยม